Test มาเลยครับทุกคน เอ้ยเดี๋ยวลืมเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนยังวะ โอเคแป๊บนึงนะ วันนี้ครับมาแจก game pass นะครับทุกคน หวังว่าทุกคนจะได้กัน โอเค วันนี้เรามามีเกมมาให้เล่นด้วยนะครับ ลิงก์ Discord ถ้าเกิดใครไม่เข้า Discord นี้ไม่ได้ game pass นะครับทุกคน เดี๋ยวรอคนมากันแป๊บหนึ่ง มามามาสวัสดีครับ ไลฟ์ขึ้นหรือยังไลฟ์ขึ้นแล้วเนาะ จะมีคนมาดูหรือเปล่าเอ่ยเนี่ย เดี๋ยวแปะไว้ใน Discord ด้วยเผื่อบางคนไม่รู้ ว่าวันนี้เราแจก game pass กัน นัดกันไว้แล้ว สวัสดีครับสวัสดีคุณไว้ด้วยนะครับ มา แจก game pass แบบ The Fog เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอคนมาอีกนิดนึงจะได้พูดทีเดียว นะครับ รอคนมาเราจะได้ได้อธิบายกฎทีเดียว ดีครับผมสวัสดีครับ มามามาทุกคน กดติดตามไว้ก่อนเลยกดติดตามกดไลค์ครับแล้วก็เข้าลิงก์ Discord มาใครที่ยังไม่มี Discord เข้ามาเลยครับ เราเตรียมจะแจก game pass นะครับผมเดี๋ยวรอคนมาอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราอธิบายกฎอีกทีหนึ่งนะครับ เกมนี้สามารถเล่นตอนไหนก็ได้นะครับผม กดละหนึ่งเอ้าทำไมอ่ะอ๋อไม่มีไม่มี Discord สมัครเลยครับสมัครยังทันนะครับผมให้เวลาสมัคร แจก game pass นะครับวันนี้ เพราะว่า Discord มันมันติดต่อมันติดต่อได้ง่ายนะครับแล้วก็เล่นกิจกรรมง่ายกว่าด้วยนะครับผม ไม่ค่อยดีครับพี่ชายสวัสดีครับมาทุกคน เข้า Discord กันให้หมดครับวันนี้เรามีแจก game pass นะครับผมใครที่ยังไม่ได้สมัคร Discord ก็สมัครกันไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้า Discord พี่มานะครับผมมา เพราะว่า Discord มันมันจะเล่นกิจกรรมอะไรมันง่ายกว่านะครับพี่ไม่ค่อยอยากอยากไปไปไปที่อื่นเท่าไหร่ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวแชร์จอไปให้ก่อน ปึ๊บอืม สวัสดีคุณรู้สิบเอ็ดคนด้วยนะครับสวัสดีครับ มามากันหรือยังกดไลค์กันหรือยังอยากได้ game pass กดไลค์นะครับ หวังว่าจะได้กันแต่ว่า game pass ไอวิธีแจก game pass ของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ดวงนะครับอยู่ที่อยู่ที่ความรู้ทางด้าน Roblox มากกว่านะครับว่าใครจะมีความรู้ใน Roblox เยอะกว่ากันนะครับผมจะไม่ spoil แล้วกันเอาบอกไปแค่นี้ นะครับ วันนี้มาแจกของใช่ครับวันนี้มาแจกของครับแจก game pass ไอแจกแจกฉลองหนึ่งหมื่น sub แหละนะครับเพราะว่า ไอเรายังไม่ได้ฉลองเลยนะครับคือหนึ่งหมื่น sub มันมันผ่านไปนานแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งย้อนกลับมาฉลองนะครับเพราะว่ามันมันมีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเกมกำลังอัปเดตบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะครับเลยมาแจกวันนี้ดีกว่านะครับผม เฮ้ยทำไมคนดูไม่มีเลยอ่ะ เก้าคนอย่าบอกนะแจกแค่เก้าคนนี้ ถ้าเกิดเก้าคนนี้ได้ก็ทำไงถึงได้ครับกดเข้า Discord ก่อนครับ เข้า Discord ก่อนเลยนะครับผมแล้วก็กดติดตามกดไลค์นะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับผม แล้วก็เข้า Discord มา แล้วเดี๋ยวรอคนมาอีกแป๊บนึงรออีกสักประมาณ ยี่สิบ อ่า สิบนาทีแล้วกัน สิบนาทีนะครับ สิบนาทีเดี๋ยวเรามาแจกกันนะครับ อีกสิบนาทีเดี๋ยวเรามาแจกกัน เพราะว่ารอคนเข้ามาก่อน เผื่อแบบบางคนแบบจะมาช้าอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็เราต้องอธิบายกฎหลายรอบนะครับ เข้าแล้วทำไมต่อรอก่อนครับ รอก่อน รอคนมาอีกแป๊บนึงเดี๋ยวเราอธิบายกฎให้ฟังนะครับ ความรู้ Roblox ของผมนี่เล่นมาสิบห้าปีความรู้คือศูนย์ มันก็ง่ายๆเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใบ้ให้ฟังแล้วกันมันเกี่ยวกับการเปิดแผ่นป้ายครับทุกคนเปิดแผ่นป้ายแล้วก็แบบให้ทายกันใครทายถูกก็รับไปเลยครับ มันก็อยู่ที่ฝีมืออยู่ที่ดวงแล้วก็อยู่ที่เน็ตด้วยครับว่าใครจะจอย Discord พี่ทัน ทุกคนน่าจะเห็นในดิสป่ะว่ามันมีห้องนึงที่พี่เขียนว่าอ่าห้องกิจกรรมนะครับ ห้องนั้นแหละคือพี่จะให้ทุกคนเนี่ยยัดกันเข้ามาในห้องนี้ ถ้าเกิดใครเข้าทัน พี่ก็จะพี่ก็จะถามว่าเปิดแผ่นป้ายไหน ถ้าเกิดเราเปิดหนึ่งแล้วก็ทายไปครับว่าเราเราจะมันอันนี้คือ map อะไรนู่นนี่อะไรคือ map อะไรอย่างนี้ไหมนะครับ มาเตรียมทายเตรียมทายก็คือใครที่เล่นหลายๆ map บ่อยๆก็อาจจะรู้ครับว่าคำถามที่พี่จะถามนี่คืออะไรนะครับ เป็นเกมเปิดแผ่นป้ายแหละทุกคนน่าจะรู้เนาะว่าคือเกมอะไรนะครับอ่ารออีกแป๊บนึงสิบคนเองเหรอสิบคนน้อยจังอ่ะสิบคนแหละสิบคนก็ได้มานะครับ ทุกคนเตรียมเข้า Discord นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่อธิบายกฎให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีเพิ่งหัดเล่นซะด้วย อ่ะก็อาจจะถูกไงเราอาจจะแบบเฮ้ยเล่นแบบนั้นพอดีอะไรอย่างนี้นะครับอ่ากฎของเรานะครับคือว่าพี่จะให้ทุกคนนะครับเข้า Discord ที่พี่อ่าเปิดห้องไว้ให้นะครับ ที่มีคนชื่อว่า ซี เค Fast Food นะครับ คือพี่เองนะครับผม คือจะจำกัดไว้ให้แค่เข้าห้องได้แค่สองคนเท่านั้นนะครับ ใครยัดเข้ามาหาพี่ได้กดดูที่พี่แชร์จอแล้วก็เลือกมาหนึ่งแผ่นป้ายครับ เลือกมาหนึ่งแผ่นป้ายเสร็จปุ๊บพี่จะให้ทุกคนเนี่ยได้ทายกันว่าไอในรูปเนี่ยมันคือ map อะไรนะครับ ถ้าเกิดใครทายถูกก็รับ game pass ไปได้เลยนะครับ ชื่อ map หรอยากแล้ว <laughs> มาทุกคนเตรียมนะเตรียมเข้า Discord พี่จะเปิดห้องแล้วนะพี่จะเปิดห้องแล้วนะครับ มา หรือรอรออีกแป๊บนึงดีกว่าคนคนกำลังเข้ามา เข้าได้เลยป่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงผมคือที่เม้นในล่าสุดพี่เองแจกโค้ดส่วนมากโลกสองเทพจะอ๋อเทพเยอะโลกสองใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดห้องเลยนะทุกคนปึ๊บอ่ะเรียบร้อยครับ เข้ามาแล้วมาแชร์ดูจอพี่เลย ดูจอพี่เลย
เฮ้ยไปแล้ว
อ่ะดูจอพี่เลย ดูดูได้ไหม ผมอยากทำนะแต่ไม่ แต่ทำไม่เป็น
เออ
อ่ะเห็นจอไหมครับ อ่ะเลือกเลือกมาหนึ่งอันว่าจะเอาอันไหน
เห็นแล้วครับผม อืมสามสิบสองครับ
สามสองเหรอ อ่ะ แบบอะไร
อุ้ย อะไรครับ
เล่นใหม่ได้อ่ะถ้าเกิดมีคนเดียวก็เล่นอยู่คนเดียวอ่ะ
อ่า
อ่ะเล่นใหม่ได้แต่ว่าทายมาก่อน
งั้นก็ อันนี้อันนี้อันนี้ขอเพิ่มขอขอเปิดเพิ่มได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้เราเผื่อมีคนเข้ามาใหม่ไงเผื่อมาอยู่คนนึงอาจจะอาจจะซุ่มอยู่
โอ้โห
เราไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม อืม หน้าตาแบบนี้เหรอ
อ่าหน้าตาเหมือนลายเส้นแบบนี้เลย เอาอยู่ตอนแรกคิดว่ามันง่ายพี่คิดว่ามันง่ายไงแต่ว่ามันก็ยากอยู่นะ
นี่ผม
อ่าเอาไง ผมรอกดเลย
แบบนี้แสดงว่าเป็นแบบไม่ค่อยดังสินะ
โอ้ดังดังมาก ดังมาก
ดังมากเหรอ
อืมดังมากเอาใบให้แค่นี้ละสุดๆละ
อืม
เออเดี๋ยวลืมลืมแชร์จอเป็นแบบนี้นี่หว่าอ่ะเดี๋ยวให้คนดูดูด้วยเขาจะได้ช่วยช่วยกันทายว่าแบบอะไร คิดว่าแบบอะไร
เอ๊ะ บุ๊กเฮเว่น
ผมต้อง บุ๊กไม่ใช่ครับ ไปก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่เตะออกก่อนนะ
โอเคครับ
อ่าอ่ะ ใครจะเข้ามาต่อ เฮ้ยไม่มีจริงหรอแจกเกมพาร์แล้วเนี่ย อืมมา เอา เอาคุณไว้มาอ่ะ แชะดูจอเลยครับดูจอเลย ดูจอเลยครับผม คิดว่านี่คือแมปอะไรเปิดไมค์ได้ไหมอ่ะ โอเค มา แมปอะไรครับ เปิดแผ่นป้ายไหนดีกว่าอ่ะเปิดแผ่นป้ายไหนก่อน
ถ้าจะดูแบบมันมีแบบเหมือนไม้ใช่ไหมผมว่าเอาเบอร์สิบเก้า
อ่าเปิด เบอร์ สิบเก้าสิบเก้าไปเลยนะสิบเก้าอ่ะโหตรงนี้ยากซะด้วย อ่ะคิดว่าแมปอะไร
เบสบอลไป
ไม่ใช่ครับเบสบอล เบสบอลเหรอ เมื่อกี้อะไรนะ
ผมเลือกเบสบอลไม่น่าใช่ละ
เบสบอลไม่ใช่ครับอ่ะไปก่อนมาเล่นใหม่ได้ มาเฮ้ยคนนี้เห็นเข้ามาเมื่อกี้อยู่อ่ะมาครับ ดูจอได้หรือเปล่า
เออผมผมต้องเลือกเลขใช่ไหม
ใช่ใช่ ดูจอดูจอหรือจะดูในไลฟ์ก็ได้แล้วแต่แต่ดูในไลฟ์อาจจะช้าหน่อย
อืม เอาเอาเลขสิบครับ
อะไรนะครับ
เลขสิบ
เลขสิบเลขสิบอ่ะ เฮ้ยใกล้ละอันนี้ใกล้ละ
น่าสนใจ มีเส้นผมแล้วก็สีแนวฟ้าๆหน่อย
ใช่แบบอะไรครับ
ผมเหมือนน่าจะเคยเห็นเกมนี้อยู่
เฮ้ยเอาว่ะ
แต่เราว่า Blox Fruits
เฮ้ยถูกครับเรียบร้อยคนได้ game pass คนแรก
ว่าโอเค
นี่ครับทักส่วนตัวมาเลยนะครับทักส่วนตัวมาใน
ที่
Discord เลย อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอจบไลฟ์เดี๋ยวทักไปอีกทีนึง
เดี๋ยวผม หาซีเคฟาสฟู้ด
มา ทุกคนมา ทุกคนเห็นเกมเห็นเห็นเห็นภาพของเกมหรือยังอ่ะเดี๋ยว ทักส่วนตัวมาเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์เดี๋ยวจะจะเอา game pass ให้ แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนรอจบไลฟ์ก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะวุ่นวาย โอเคครับ
โอเค
โชคยินดีกับยินดีด้วยครับทักมาด้วยนะแป๊บนึงนะทักมาเลยเออเดี๋ยวทักไปดีกว่า
ไปแล้วใน
ทักไปดีกว่า
ในซีเคฟาสฟู้ด
อ่ะ โอเค ทักไปละ คน แรกโอเคเลือก game pass มาเลยว่าจะได้เกมอยากได้ game pass อะไร
อืม
โอเค พิมพ์พิมพ์มาบอกได้เลยโอเคครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมพิมพ์บอกไปงั้นผมกดออกเลยนะตอนนี้
ได้ครับ
เดี๋ยวผมเข้ามาใหม่ได้ไหม อีกอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวปิดห้องไว้ก่อน โอเค
ช่างเถอะครับ
มาครับทุกคน เห็นเห็นภาพหรือยังว่ามันเป็นยังไง อ่าเอาแบบต่อไปแบบนี้ยากนะพูดตรงเลยว่ายากครับถ้าเกิดไม่ใช่เฉพาะกลุ่มจริงนี่คือไม่รู้นะ อ่า ไม่น่าเห็นจอไม่น่าแชร์แชร์ถูกจอนะโอเค นะครับแจกกันเร็วๆเลยนะครับ หรือว่าจะอยากให้รออยากให้รอกว่านี้ ให้รอไหม สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ แหมตอนแจกตอนแจก game pass นี่ไม่มีใครเข้ามาเลยนะ ใครไหวไปก่อนเลย ต้องไหวดิ อ่าเราอาจจะได้เองก็ได้เราเอาพี่บอกไปแล้วว่าเล่นเล่นเท่าไหร่ก็ได้นะครับใครที่แบบพลาดไปแล้วกลับมาเล่นใหม่ก็เล่นได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ตอบจนกว่าจะถูกอ่ะ <laughs> พูดแค่นั้นแหละตอบจนกว่าจะถูกนะครับ มาไปหนึ่งนะ เรื่อยๆก็ได้มั้งพี่ใช่ไหมเรื่อยๆเอาเรื่อยๆก็ได้เนาะโอเค มา รอบที่สองนะครับ game pass อันที่สอง ปึ๊บอ่ะเปิดห้องให้ให้เข้าได้สองคนก่อน ปึ๊บ มาครับเข้ามาเลย เข้าดิสมาเลยอ้าว <laughs> คุณไว้อีกแล้ว <laughs> มา เอาแผ่นไหนครับ อ๋อไม่ อ่ะให้ทุกคนได้ดูด้วยแผ่นแผ่นไหนครับแผ่นไหน
ยี่สิบห้าครับ
ยี่ห้าเอาเอากลางๆเอ้ย รู้แล้วว่าอย่างเงี้ย มันเร็วไปเปล่า
เอ Universal ดีปะ
เฮ้ยทำไมไวยังอ่ะ
อ่ะใช่เหรอ
ถูกครับ ใช่ <laughs> ถูกเนี่ย นี่ไง เฮ้ยไวยังอ่ะ ไวเกิน
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะทักส่วนตัวมาเลยครับทักส่วนตัวมาเลยว่าอยากได้ game pass อะไรอะไรยังไงบ้าง
ครับ
สวัสดีคนดูสิบสามคนด้วยนะครับสวัสดีครับเออง่ายจัดเห็นไหมบอกแล้วง่ายปะบอกแล้วว่าเรามาแจกง่ายๆครับวันเนี้ย เราไม่มีอะไรยากเลยนะ แต่บางคนแบบ ก็ก็ไม่กล้าไงใช่ไหม มันง่ายเออคุณไว้ทักส่วนตัวมายัง
อ่าไปนับผมกำลังนี่
โอเคเลือกเลยว่าเกมแต่แต่ game pass ในแบบนี้เท่านั้นนะอย่าเอาแบบอื่นนะ เร็วเออเร็วเร็วจริง แต่เข้ากันให้ทันแค่นั้นแหละอยู่ที่เน็ตด้วยนะครับใครเน็ตแรงก็คือเข้ากันเข้ากันทันนะครับ โอเคทักมาแล้วอย่าเอา game pass ไหน พิมพ์บอกมาเลยแต่ในแบบนี้เท่านั้นนะแบบอื่นนี่น่าจะน่าจะเอาเรื่องนะราคาเนี่ย มาครับ นอนเลยดีกว่าแบบนี้เอ้ยมันยังเหลืออีกอันนึง ดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามาแจก game pass กันนะครับคือเราจะเล่นเกมเปิดแผ่นป้ายนะครับผมแล้วก็จะมาลิงก์ Discord ให้ทุกคนได้เข้ากันนะครับโอเคครับผมคูณสองโอเคครับ เดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวทักไปหานะครับผม คิดว่าคนจะเยอะกว่านี้เนี่ย
ไปก่อนนะ
คนน้อยก็ ก็ถือว่าได้อะมันจะได้แบบ สิบคนอะว้าวว้าวว้าวมา เดี๋ยวขอเตรียมตัวแป๊บนึงครับทุกคน <laughs> ขอเตรียมตัวแป๊บนึง เอาแผ่นสุดท้ายแล้วนะ คือถ้าเกิดอันนี้ใครไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้วนะ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้กัน มากกว่า นะครับ น่าจะรู้กันเยอะ เทคเดียวพอทำไมเมื่อวานบอลบิดไม่รู้ครับตัดผมไปหนึ่ง มาครับผมทุกคน เตรียมตัวเข้า Discord ครับ เดี๋ยวอันนี้แก้ใหม่หรือยังวะน่าจะใหม่เดิมนะ มาทุกคน เดี๋ยวจะเปิดห้องแล้วนะ อันนี้คือคนสุดท้ายที่จะได้แล้วนะครับถ้าเกิดไม่พลาดรอบนี้ก็ก็พลาดพลาดยาวๆแล้วนะครับผมมา ใครที่ยังไม่ได้เข้า Discord ก็เอ้ยเดี๋ยวมีมีคนเข้ามาในไลฟ์ใหม่ ต้องอธิบายกฎให้ฟังอีกรอบเอ้ยเดี๋ยวมันสามคนนี่หว่า ปึ๊บอ่ะสองคนละ เกมนี้นะครับคือเกมเปิดแผ่นป้ายนะครับแล้วก็ทายกันว่า ไอ้ map ที่อยู่หลังป้ายเนี่ยคือ map อะไรนะครับใครทายถูกก็รับ game pass ไปได้เลยนะครับสามารถเลือกได้ว่าจะเอา game pass ไหนใน map นี้นะครับเนี่ยมันจะมีให้เลือกทั้งหมดอ่าหกอันนะครับใครอยากได้ไหนก็เลือกมาหนึ่งนะครับผม อันไหนคิดว่าคุ้มสุดก็ก็ซื้อก็ก็บอกมาได้นะครับ วันนี้บอลไม่ดูครับ อ้าวไม่มีใครเข้าดิสมา แจกแค่สองคนนะ <laughs> โอเคมีคนเข้าดิสมาละ เชื่อผมอันกลางๆเอ้ย อันนี้สอน trick ว่ะ ยังไม่เปิดคอมเลยอ่ะมาแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวไป อันนี้ใครก็ไม่รู้ รอรอคนเข้ามาก่อน แบบเก่าใครเดาไม่ถูกเท่ากับตายตายไม่ตายสวัสดีคนที่สิบสองคนด้วยนะครับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันก่อนนะครับผมก่อนที่จะเข้ามาทายกันนะครับ แต่ต้องเข้า Discord ก่อนนะ ใครไม่เข้า Discord นี่คือไม่ได้นะ เฮ้ยเงียบเลย มันน่าจะมียศให้อยู่แล้วปะใช่ครับ Discord ให้ยศ auto ไหนดิสอะพี่อาร์ไปนะอ้าว <laughs> มาแก้มือใช่ไหมมา
หลังจากที่มานานเมื่อกี้ผมมาเข้าไม่ได้
ใช่เหรอมันรักเหรอโอเคโอเคมา
อ่ะสังเกตบ่อยนะ
ทายเลย
ผมขอเลือกตรงมุมเลยสี่
มุมไหน
สี่
สิบอะไรเท่าไหร่นะ
สี่สิบสี่ครับ
สี่สิบสี่อ่ะโอ้โห
ฮอก
เปิดถูกที่ซะด้วย
โอ้ว่าแล้ว
เรียบร้อยครับ
ชื่อแมปชอบอยู่ตรงมุมอ่ะพี่
เอาว่ะ มีคนสังเกตนะเนี่ย มาทุกคนแจก game pass ง่ายจัดเออเดอะฟ็อก ไปเปิดถูกที่ไงอ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติว่าเปิดตัวนี้จะรู้ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดู ถ้าเกิดสมมุติว่าเปิดตรงแบบ ตรงเนี้ยอ่ะรู้ไหมไม่รู้ใช่
อันนี้อันนี้ไอ้ตรงเนี้ยไม่รู้แน่ๆมันจะไปทางซากุระแตนแน่
เออ เออเนี่ยเห็นปะเนี่ยมันยากอยู่นะแต่ถ้าเกิดเปิดตรงเนี้ยรู้เลย
ๆรู้ แต่แบบที่พี่เอามาชื่อชื่อแมปมันจะอยู่ตรงมุมไม่ซ้ายก็ขวาพี่ถ้าผมเจอถ้าผมไปเปิดแบบ
ใช่ไงก็ก็
สมมุติถ้าผมไปเปิดฝั่งสี่สิบเก้าเงี้ยผมเกมเลย
อืม ใช่ เรียบร้อยได้สักทีใช่ไหมเล่นตั้งนาน โอเคมา เดี๋ยวทักส่วนตัวพี่มาเดี๋ยวพี่จะ
โอเคครับผม
บอกว่าเอา game pass เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะเดี๋ยวจบไลฟ์เลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าวันนี้มาแจก game pass แบบแป๊บเดียวจริง
โอเคครับผม
ๆโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่าทักทั้งสามคนไปแล้วก็ให้เข้า Discord พี่มาพี่ว่าจะอธิบายว่าให้ให้รับยังไง โอเค
ครับผม
ปึ๊บ จบไลฟ์แล้วครับเจอกัน <laughs> ไปไปมาไป ใช่มามาแจก game pass นะมาสัญญาว่ากับทุกคนว่าจะแจก game pass หนึ่งหมื่น sub แต่ว่ายังไม่ได้แจกสักทีเนี่ยพี่ได้แจกสักทีนะครับ โอเค สำหรับไลฟ์นี้นะครับใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆไลฟ์ใหม่ๆถ้าเกิดเรามีแจก game pass เมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาแจกกันให้อีกนะครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย